เอาทีมงานเข้ามา มาทีมงานมา
ครับตรงนี้นะครับ หนึ่งสอง ครับ
ตัดสินใจเอง
ลงไลน์อะไรได้เลย
ขอขอบคุณครับแฟนมวยชาวไทยครับที่ให้ความร่วมมือแล้วก็ช่วยกันเชียร์น็อกเอาท์ซีพีเฟรทมาร์ท ในศึกซีพีเฟรทมาร์ทขยาบัลลังก์โลกแล้ว น็อกเอาท์ซีพีเฟรทมาร์ทสามารถคว้าแชมป์โลกได้ก็ขอขอบคุณแฟนมวยทุกๆคนครับขอบคุณครับก็ ขอขอบคุณพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์ครับที่ให้การต้อนรับแล้วก็ เชียร์และเป็นกำลังใจให้กันมาโดยตลอดขอขอบคุณครับ
วันนี้กลับมาถึงแล้วผมมาขอบคุณ
ขออนุญาตกล้องนิดนึงครับ
ก็วิ่งผ่านน้องวิ่งผ่านแกถามทุกวันนะแกถามทุกวันนี้
ขออนุญาตกล้องนี้นะครับ ครับขอบคุณครับ
ยกกำปั้นนะยกกำปั้นทุกคนนะ
หนึ่งสอง
เจ็บได้เมื่อวานมีริ้วรอยดีมา นะ
เก่งเก่งมากว่า
ร่างกายดีเยอะ
ได้ตามการเยอะมาก
ไปทุกเรื่องหมอ
เดี๋ยวไป
ไปทุกดีกว่า ก็คิดว่าจริงๆแล้ววันนี้มวยไทยที่ทำอยู่ทุกวันก็ทำหน้าที่กับสนับสนุนกิจกรรมของมวยไทย เพราะต้องเรียนครับว่าการจะเป็นไปเป็นนักชกกีฬามวยสากลอาชีพต้องผ่านมวยไทยมาก่อน เรื่องของกระดูกเรื่องของประสบการณ์สำคัญมากนะครับ นี่คือสิ่งที่เป็นส่วนหนึ่งที่คนไทยเราได้เปรียบ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นครับกว่าจะสร้างนักมวยแต่ละคนความเหน็ดความเหนื่อยความทุ่มเท ความยากลำบากนะครับ ก็ต้องเกิดจากความเสียสละจริงๆนะครับ โดยเฉพาะคนทำมวยหัวหน้าคณะนักมวย อย่างนี้เองครับต้องฝากนะครับ ไปยังผู้สนับสนุนทุกๆท่านนะครับ ผมถือโอกาสขอบคุณนะครับ ที่ทำให้โอกาสของเด็กมานอกคนหนึ่ง วันนี้ถือว่า เขาก้าวไปสู่ฝันของเขาได้ ก็ไม่มีอะไรจะดีใจแต่เด็กๆครับ